แม่เฮ็ดทานบ่ อืม แม่นบ่ ครับเอาใจหน่อยเลย ป้าดพี่น้อง ไข่เป็ดพี่น้อง พี่พี่โอ้โหแม่นเบิดเลย
แล้ว
อืม สวัสดีครับ น้ำต้นเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมาหาไต่ครับวันนี้ ครับ สบายดีวะ
สบายดี
งานไต่งานไต่อันนี้พี่น้อง
ตั้งแต่อีพีสอง
อี พี ที่สอง ไป ไปลุยกันพี่น้อง เพื่อหมาน เอาหรอวะกุญแจรถ เห็นนั่นแม่อยู่บ้านมันมายามเวียนเขาจัง มาสวยกันยังไงเขาอยู่เนาะ เขาก็เลย เขามาหา ไต่เบิงเหือนหมาน โอ้ย ลมวีวีมันหนาหนาวพี่น้อง อืมเห็นหน้าดอกนึงพี่น้อง เฮ็ดยังวะ เฮ็ดไก่เบื่อบ่ โอ้เฮ็ดเฮ็ดขมเฮ็ดเพิงขมพี่น้อง เดี๋ยวกันพอเขาจังใส่เบิ่งทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยังมาพออยู่
โอ้เป็นดอก
จนเปื่อยพี่น้องมีคนมาเห็นมันบ่ ได้อยู่นะ
อืม
บ่ได้ครับพี่ เอาดอกนี้มานำ เก็บไปโลด
เป็นดีเยอะ
อืม ต้องไปแยกเอาพี่น้อง ผมเขาก็ เก็บพี่น้อง แต่เป้าหมายมันนี้เฮาคือมาล่าเฮ็ดละโงกพี่น้องสิพอเอาอย่างนี้ อู้มันหยัง <laughs> เด็ก เลี้ยงกันหลากสาย เอา เดี๋ยวกันพอเฮาจังสิให้เบิ่งอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ แม่เฮ็ดทานบ่ นี่ แม่นอยู่บ่ แม่นบ่ เฮ็ดทานครับพี่น้อง ดอก แม่นอยู่เลย
อืม
จังมักสังพี่น้อง พูดดีผม เด็ก นั่นแม่น โอ้ดอกใหญ่ครับเอาใจหน่อยเลย ป้าดพี่น้อง นี่ครับอีกดอกนึงครับ งามๆให้พี่น้อง อืมนี่หมุงกือกิน เนาะ สุดใจดอกนึง นี่ครับ เบิ่งดีเตะเลย คุณเฮ้ย แม่นบ่ ดอกงามเหมือนกันพี่น้อง ดอกใหญ่โอ้ย จังจัง
สามดอกครึ่งกระตา
<laughs> เบิดแต่บ่ แม่เลยดิ เออ โอ้ย น้ำพี่น้องน้ำ นี่เล็กเล็ก เฮ้ย ไข่เป็ดพี่น้อง พี่พี่โอ้โห แม่นเบิดเลย ไข่เป็ดไข่เป็ด
โอ้โหไข่เป็ดเนี่ย
ไข่เป็ดพี่น้อง
พอแล้ว
อีกหน่วยหนึ่งพี่พี่น้อง ไข่เป็ดไข่เป็ด
สั่งจะกุ
โอ้โห
โอ้ยแม่งเอาไปจอย
เจอไข่เป็ด ยังอ่ะเอา เนี่ยไปเตะตาเอาตัว กำลังเสียนนี่เนาะ จะว่าบ่เห็น กำลังสิใหญ่กำลังสิเกิดพี่น้อง โอ้อยู่บ่ไกลจาก ทางตัวนี่ งามมันเกิด ย่างไง ย่างโดยของเก้าห้องน่ะที่ได้เฮ็ดหยัง นั่นต้นหนาวอึ โอ้ เอ้ามันนะพี่น้องมันนะ
ลองใส่ตรงนี้
ไข่ไข่เป็ดสองหน่วย หน่วยใหญ่ขนาดเด้อ โอ้แมงใหม่แต่ถ้าเพิ่นเอียง ไปหลุนไปเรื่อยพี่น้อง หลุนไปก็บ่าวต้นสาวเล็กพี่น้อง เราจะได้เฮ็ดทานเฮ็ดละโงกอีกบ่พี่น้อง นี่เฮ็ดเพิงดอกงามพี่น้อง เฮ็ดเพิงยังไงนี่
แซ่บอยู่บ่ขม
บ่คมมันมันมัน เอ๊ะ เตะต่อพี่น้อง โอ้ยนี่ทางที่ดีครับ ดอกงามเนาะ อืมคือ ฮะ ไป
คนกำลังกำลังสิเข้ามา
อืม หนึ่งบรรยากาศพี่น้อง อืม นั่นดอกนึงเล็ก เฮ็ดอัน ขี้เถ้าเฮ็ดขี้เถ้า ใช่ละ เอ้าไม่จังเห็นอยู่หั่น เจ้าบ่เห็นตัวเนี่ยมึงเอานะ โอ้ยนี่ดิเล็ก <laughs> ไม่ปกอยู่ เอาอยู่นี่ เฮ็ดกระเปียงเนี่ย เดี๋ยวพอแล้วใส่เบิ่งอีกทีนึงพี่น้อง ฮะ ได้ก่อน อืม เออ ไปเอา นี่พี่น้อง แม่นอยู่เฮ็ดกระเปียกปัจจุบัน
แม่นอยู่คือดอกงาม
นี่ดิ
จะเอาแต่ดอกแข็งๆให้แหน่
นี่ ไปบ่ อัปเดตอัปเดต ไป
โอ้ย
โอ้ย
โหดแต่ดอกขม
เฮ็ดเพิงผมพี่น้องของผม
ผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นคือบ่พ้อ
เพิ่นก็ถามหาอีกดิ
อืมเอาอยู่ไสเอาอยู่ไส
ดีเบิ่งเลย
ดงบนแล้วนี่
ไอ้เฮ็ดเผิงผมน่ะดงนี่พี่น้อง เพิ่นชากันมาโลดนี่
ซ้ำสิ
เพิ่นสิหา
เอาหมอเพิ่นหาเพิ่นเป็น
กองอีเหลี่ยอยู่เนาะ แจ้งแล้วพี่น้องแจ้งแล้ว เริ่มแจ้งแล้วครับ <laughs> ตีห้าครึ่งครับตอนนี้ แจ้งตา นี่นี่ดอกนึงเล็ก โอ้ยเห็นกันเลือดตาก็อยู่ดิ นี่นางแดงเห็นอยู่ มีอยู่บ้างอยู่นะว่าเดือดตาโอ้เห็นมาวัดกระไดเยอะเลยเนาะ
อืม
นี่ทั้งที่เนาะ
มาชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงเดียวพี่น้อง
กำลังสิออกเมือแล้วตอน
เดี๋ยวสิไปหาอัน เฮ็ดกับข้าวให้หน่อยกินนะ นี่แหละคลิปเฮาก็บ่ยังไรครับ เป็นคลิปมาไต่เฮ็ดครับ เบาต้นกับสเล็กพี่น้อง <laughs> เอา จังไดก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณอะไรครับที่เข้ามารับชมและติดตามครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เล็ก
สบายดีคือสบายดีไกลเนาะ